ค่ะเราไปที่อาบุญนาเลยนะคะอาบุญนาบุญศรีค่ะ
ค่ะ กราบ คารวะ อาจารย์ ดร.ใจเพชรกล้าจนค่ะ กราบ ผู้รู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ นักศึกษาทุกท่านและหมู่มิตรดีค่ะ ค่ะบุญนาบุญศรีค่ะ อายุ57ปีค่ะจากจังหวัดบุรีรัมย์เป็นนักศึกษาวิชาราม หลักสูตร7ปีและ6เดือนค่ะ ขอถามคุณรู้หน่อยค่ะไม่ทราบว่าบุญนาได้จบ6เดือนไหมคะ ได้ยินไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวพูดไปเลยได้ค่ะเดี๋ยวดูให้ค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะวันนี้จะมาส่งการบ้านค่ะ เรื่องเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ ค่ะ ค่ะจากที่ได้เข้ามาเรียนนะคะได้เข้ามาเรียนกับ อาจารย์และก็ครู ตั้งแต่เข้ามาเรียนนี่ก็ทำให้ตัวเองนี่เปลี่ยนตัวเองได้หลายอย่างค่ะ จากที่แต่ก่อนนี่ตัวเองนี่ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนแล้วก็ยึดดีค่ะติดดีแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นค่ะในสิ่งเรื่องนั้นๆนะคะ ก็เยอะพอสมควรนะคะ จากที่ได้ฟังธรรมะทุกวันกับอาจารย์แล้วก็เข้าซูมดูการส่งการบ้าน การ สายด่วนสุขภาพค่ะ บางครั้งก็ได้เข้าบางครั้งก็ไม่ได้เข้าก็ได้ความรู้มากมายเลยค่ะมาปรับใช้กับตัวเองได้เยอะเลยค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ แล้วก็ชอบมันได้เปลี่ยนมันได้รู้หลายๆอย่างค่ะได้รู้ว่าโอ้สิ่งนี้สิ่งนี้เราเคยทำมาสิ่งนี้คือเราต้องทำแบบนี้เราต้องทำแบบไหนก็ได้รู้ในการได้ฟังได้รับฟังในการอ่านทบทวนธรรมนะคะแต่ละเช้าก็ได้ฟังนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ อย่างตัวเองนี่ค่ะตัวอย่างที่เป็นคนที่แบบยึดดีนะคะก็ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องภายในบ้านนี่แหละค่ะเรื่องลูกสาวเรื่องอะไรนี่แหละค่ะที่เขาอาจจะวางของไม่ค่อยเรียบร้อยการทำอาหารทำอะไรแล้วก็จะวางเขาไม่เก็บนี่เราก็แต่ก่อนนี่เราก็จะบ่นนะคะเราก็จะบ่นให้เขาว่าทำไมไม่รู้จักเก็บไม่รู้จักอะไรเนี่ยเราก็จะบ่นให้เขาเขาก็จะไม่ชอบในสิ่งที่เราบ่นนะคะ ก็จะเป็น อยู่เรื่อยๆนะคะก็จะบ่นให้เขาเขาก็จะไม่ค่อยพอใจนะคะเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราต้องทำแบบไหนเนาะลูกเราถึงจะมีระเบียบมีอะไรอย่างประมาณนี้เลยค่ะอ๋อก็ได้มาฟังอาจารย์มาปรับใช้ว่าอ๋อสิ่งนี้เราจะไป เพ้นเขาให้ทำดังใจเรานี่ก็ไม่ได้ เราต้องทำตัวอย่างให้เขาดู เขาจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้แล้วแต่เขาจะพร้อมเมื่อไหร่เราก็ต้องวางใจนะคะก็ได้มารู้ตรงนี้ก็เรามาเบาลงค่ะว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้เองเราต้องทำเรื่อยไปอย่าเย็นข้ามชาติให้เขาดูเดี๋ยวเขาสักวันหนึ่งเขาก็จะเปลี่ยนเองแต่ก็จริงๆค่ะ ตอนที่เราไม่ตั้งหวังไว้นะเขาก็มาเปลี่ยนมาทำค่ะ เขาก็เปลี่ยนจากที่ไม่ทำมาทำก็โอ้ยเราก็ดูว่า อย่างนี้นี่เองโอ้อาจารย์ก็สอนถูกสอนตรงจริงๆเนาะก็เลยได้ตรงนี้ค่ะก็เลยเปลี่ยนความคิดตรงนั้นแล้วก็มาวางใจว่าไม่บ่นให้เขาเราทำได้พอทำได้เราก็ทำ ก็อีกเรื่องนึงนะคะอย่างของใช้ในบ้านเนี่ยอย่างเป็นรถ เขาเอาไปใช้ในสวนในอะไรเนี่ย แต่ก่อนนี่ก็จะบ่นว่าเอ้ยทำไมลูกไม่ล้างสามีไม่ทำไมไม่เก็บไม่เรียบร้อยเราล้างไว้แล้วเขาเอาไปใช้อย่างเงี้ยเราก็จะเป็นคนที่บ่นแล้วก็ ทำอยู่ทำให้เขาล้างอยู่แต่ว่าในใจเรามันไม่เบิกบานแล้วก็ยังตำหนิเขาอยู่ว่าเขาไม่ทำนะคะ ก็เลยนี่แหละเอาธรรมะอาจารย์แล้วก็ ผู้รู้ที่เราได้ฟังนี่แหละค่ะที่ได้ฟังบ่อยๆนี่มาปรับใช้ว่าเราต้องทำเราต้องไม่บ่นเราต้องทำแบบเบิกบานทำไปด้วยความยินดีเราต้องไม่ตั้งหวังว่าเราถูกเอาเปรียบอะไรอะไรก็ไม่ใช้แต่เราเราไม่ต้องทำแบบนั้น ก็เลยเอามาปรับใช้ทีนี้ทุกวันนี้ก็ทำค่ะ อะไรเราทำได้หมดทุกวันนี้ทำแบบเบิกบานทำด้วยความยินดีทำด้วยความมีเมตตากับเขาว่าสักวันหนึ่งเขาคงทำ ทีนี้มันก็เปลี่ยนตัวเองค่ะจากที่แบบว่าทำไมอย่างนี้ก็ไม่พูดแล้วค่ะก็มีความเบิกบานก็ทำแบบด้วยความยินดีมีความสุขค่ะ แล้วก็ทำเป็นตัวอย่างให้เขาดูมันก็จะเป็นอาจจะเป็นวิบากเราก็ได้ที่เราทำกับเขาไว้ ตั้งภพชาติไหนเราก็ไม่รู้นะคะทีนี้ก็เราก็ต้องมา ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทีนี้เราก็บอกว่า ทำไปเยอะๆมันก็เป็นการ ทำแบบอย่างให้เขาดูในความเป็นระเบียบในความอะไรทุกอย่างนี่เขาจะ ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แล้วก็ต้องวางใจนะคะทีนี้ก็ไอ้ตรงที่บ่นตรงที่อะไรมันก็หายไปแล้วค่ะครูรู้ก็เลยแบบว่าตอนนี้ก็ เรื่องล้างน้ำเรื่องอะไรเขาไม่ทำเราทำเอง เรายินดีทำ เรื่องสวนเรื่องอะไรเขาทำไม่ได้เราทำเองทีนี้เราก็ไม่บ่นว่าทำไมเราต้องทำคนเดียวเหมือนแต่ก่อนนี่แหละค่ะก็ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนี่ได้เยอะเยอะเยอะหลายเรื่องเลยค่ะก็เลยว่าโอ้ยขอบคุณอาจารย์ขอบคุณครูรู้ขอบคุณบุญกุศลเราที่ทำนำพาให้เรามาได้รู้จักกับแพทย์วิถีธรรมค่ะก็ได้ความรู้มากมายเลยค่ะแล้วก็มาปรับใช้เปลี่ยนตัวเองค่ะเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนค่ะครูรู้ก็ประมาณนี้ค่ะครูรู้ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะอนุโมทนาค่ะอาบุญนา
ค่ะค่ะค่ะ
อาบุญนาสมัครเป็นรุ่นที่2ค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยวันนี้พี่น้องที่สมัครรุ่นที่2ถ้าได้เรียนถ้าได้ฟังเมื่อวานกับ เมื่อวานกับวันก่อนนะคะ วันที่ 26 27 น่ะก็สามารถที่จะ สอบจบได้ในวันนี้ และวันพรุ่งนี้ของรอบนี้นะคะ ดังนั้นรุ่น2ก็สามารถสอบจบได้นะคะ แต่เมื่อวานกับวันก่อนนี้ได้ฟังไหมคะ
เมื่อวานได้ฟังวันก่อนติดธุระค่ะพอดีไปซ้อมรำก็เลยไม่ได้เปิดค่ะก็เลยว่าเอ๊ะเราได้ลงทะเบียนไม่ได้ลงทะเบียนแต่ว่าได้เข้าซูมฟังทุกวัน เงี้ยค่ะแล้วก็ว่าเวลาขอจบนี่ทำแบบไหนคะไม่ค่อยรู้ขั้นตอนเลยค่ะ
ตอนแรกเอาเชิญดร.ผุษดีแนะนำสอบจบค่ะ
แนะนำด้วยค่ะเด็กไหมค่ะอนุบาล
ตอนแรกเราคิดหรูๆเหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้อาจจะมีการพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนของเราเหมือนกัน ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนแรกนะคะ เราก็จะให้ทุกท่านเนี่ยค่ะ ก็คือกรอกฟอร์มใช่ไหมคะ กรอกฟอร์มเนี่ย เนื้อหาสาระของการส่งการบ้านนะคะ ก็คือเรามาทำวิธีการ
ค่ะ
5 ข้อในการแก้ปัญหาทุกปัญหาในโลกใช่ไหมคะ เราก็จะให้ทุกท่านเนี่ยเขียนว่า6
ค่ะ
เดือนที่ผ่านมานะคะ กับการเป็น นักศึกษาสถาบันวิชชารามนะคะ ได้ทำพวกนี้อย่างไรบ้างนะคะ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ ก็คือเรื่องของ คบและเคารพมิตรดี มีอริยศีล ทำสมดุลร้อนเย็น พึ่งตน แบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมีเวลาให้แต่ละท่านนะคะ ประมาณ 10 นาที ในการ อาจจะไม่ต้องเล่าทั้ง 5 เรื่องนะคะ เผื่อบางท่านมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เด่นแล้วอยาก แบ่งปันให้มันละเอียดนะคะ เดี๋ยวจะเล่าทั้ง 5 เรื่องก็ได้ค่ะนะคะ นั่นคือความคิดค่ะ นะคะ ส่วนความจริงนะคะ แต่ละท่านนะคะ ก็มาอย่างที่เมื่อกี้ที่พี่บุญนามานะคะ นั่นก็คือเรื่องที่คัดสรรแล้วนะคะ ใน1อาทิตย์ที่ผ่านมาว่าใน 15 วันที่ผ่านมาว่าเรื่องไหนที่อยากจะมาแบ่งปัน ให้เพื่อนๆได้ ตัวเองได้ทบทวนและเพื่อนๆได้เก็บประโยชน์นะคะ นั่นก็คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะ ที่เกิดขึ้นจริงค่ะ และจริงๆแล้วสิ่งที่อยู่ปัจจุบันเนี้ยค่ะ มันก็คือกระบวนการที่ สังเคราะห์มาแล้วจาก 6 เดือนที่ผ่านมานะคะ มันได้ถูกรวมอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าสิ่งที่เมื่อกี้ที่ทำไปเนี่ย ถือว่าเป็นการสอบจบได้ค่ะ กระบวนการอีกอย่างก็คือไปเขียนใน Google Drive ค่ะนะคะ ในการกรอกฟอร์มสอบจบนะคะ สรุปไอ้5เรื่องเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จบได้หรือยังคะเนี่ย <laughs> พูดไปพูดมา
ก็ให้ไปเขียนเพิ่มใช่ไหมถ้าเขียนเพิ่มใน่นั้นก็นับเป็นการจบได้นะคะ
ใช ค่ะ
เพราะว่าการเขียนลงใน Google Form ก็คือหนึ่งในการเข้ามาเรียนรู้ค่ะแล้วก็นับเป็นการเรียนรู้นะคะ นั้นกรณีนี้ก็ได้นะคะค่ะ และผลที่ท่านมาเล่านี้เนี่ยเป็นผลสำเร็จที่เราเห็นได้ชัดว่าการเข้ามาเรียนรู้เนี่ยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นคนรอบข้างก็ดีขึ้นด้วยนะคะเรายังไปดึงให้คนรอบข้างดีขึ้นได้ด้วย
ค่ะ
สิ่งที่ทำให้คนรอบข้างยังไม่ดีตอนนั้นน่ะเพราะกิเลสของเรานี่แหละค่ะ คำว่าบ่นเนี่ย คำว่าบ่นนี้คือมันแฝงด้วยกิเลสความอยากใช่ไหมคะ อยากให้ได้ดังใจเราหมายนั่นแหละมันจึงออกมาเป็นคำพูดนะคะ มันอยู่ในความคิดความอยากมันอยู่ในความคิดแต่ว่ามันแสดงออกมาโดยการพูดบางคนทำเลยนะ อยากให้เขาทำน่ะใจอยากให้เขาทำบางคนทำกิริยาปึงปังเลยนะ พูดแล้วก็ยังมีกิริยาออกมาอีกทั้งกายทั้งวาจาเลยนะคะแต่พอเราเปลี่ยนใช่ไหมกิเลสเราลดลงความอยากของเรานั้นน่ะเราอยากเรายอมรับเท่าที่เป็นไปได้จริง แล้วเราหยุดบ่นน่ะหยุดบ่นคือความคิดของเราเปลี่ยนแล้ว พลังเหล่านี้ทำให้คนข้างๆท่านก็ได้ไม่มีตัวไปกั้นนะคะ ตัวไปกั้นการที่จะทำดีของท่านท่านก็เลยได้ทำดีบางคนกำลังจะทำอยู่นะเคยได้ยินไหมที่บอกว่าบางท่านน่ะเขากำลังจะทำอยู่นะแต่มีคนไปบอกให้ทำ ก็เลยไม่ทำ คำว่า บอกให้ทำเขาเลยไม่ทำนั่นบอกมันมีกิเลสไงถ้าบอกแบบไม่มีกิเลสนะมันก็ไม่มีพลังผลักที่ทำให้ไปปิดกั้นให้ท่านไม่ทำนะแต่พอบอกแบบมีกิเลสนะคะมันก็เลยไปเป็นพลังกั้นทำให้ท่านนั้นทำสิ่งดีไม่ได้บางทีกิเลสท่านนั้นก็มาด้วยก็เลยทำให้แบบว่ากำลังจะทำอยู่นะเนี่ยก็เลยไม่ทำกลายเป็นวิวาทะไปนะคะ ค่ะมีพยักหน้านะคะ คิดภาพตามนะคะ
คุณรู้ขอถามอีกเรื่องหนึ่งหน่อยค่ะถามที่ว่าเมื่อวานนี้วันก่อนนี้ไม่ได้เข้าซูม ที่ว่าค่าย ศีลอุโบสถนะคือ ทำแบบไหนอย่างไรคะทำเมื่อไหร่คะ
อ๋อ ค่ายอุโบสถศีลนะคะค่ายอุโบสถศีลเป็นค่ายที่จัดโดย
ค่ะค่ะ
ชาวอโศกนะคะมีสมณะเป็นผู้บริหารโครงการนะแล้วก็มีพี่น้องที่บำเพ็ญเรื่องนี้อยู่นะคะ เวลาก็ จะมีอาจจะมีตรงกับรายการของเราบางรายการทีนี้แต่พี่น้องน่ะพี่น้องสามารถที่จะเข้าร่วมค่ายอุโบสถศีลได้ท่านปฏิบัติต่อเนื่องมาท่านมีค่ายต่อเนื่องอยู่ค่ะรุ่นนี้ดำเนินการไปแล้วถ้าสนใจอาจจะ สามารถเข้าไปสังเกตการได้แต่ว่าถ้าจะสมัครก็รอสมัครรุ่นต่อไปนะคะ รอสมัครรุ่นต่อไปก็ติดตามในนี้แหละเดี๋ยวเราจะให้ ในรายการของเราก็จะมีบางช่วงอยู่เหมือนกันนะในช่องนี้ที่พี่น้องจะมาประชาสัมพันธ์ได้ อาบุญนาเป็นจิตอาสาหรือยังคะ
ยังค่ะ
อ๋อยังไม่ได้เป็นจิตอาสาก็เลยไม่ได้อปริหานิยธรรมกับพวกเรา
ยังค่ะ
ถ้าได้อปริหานิยธรรมเนี่ยจะมีการคุยกันในห้องนั้น
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยไม่ได้
อ๋อ
มีการประชาสัมพันธ์ในห้องนั้นอยู่ค่ะ
ก็ทำทุกวันพระอยู่ค่ะเวลาวันไปวัดไปก็ลงศีลอุโบสถก็จะทำค่ะทุกวันพระก็จะไปปฏิบัติธรรมที่วัดแหละค่ะทำ
แต่คงต่างก็มีความต่างค่ะ ถ้าสนใจเดี๋ยวดร.ผุษดีมี
อ๋อ
ค่ะ
ข้อแนะนำค่ะ เชิญค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ทุกเดือนนะคะ ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ปลายเดือนนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์สุดท้ายของเดือน ก็จะมีการจัดกิจกรรมเนี่ยค่ะ ค่ายอุโบสถศีลนะคะ เริ่มวันศุกร์นะคะ แล้วก็จบวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งก็ ง่ายสุดเป็นเล่น Facebook พอเป็นไหมคะ Facebook
เฟซบุ๊กเป็นอยู่ค่ะ
โอเค
เป็น
นะคะ ก็คือช่องทางของ Facebook บุญนิยมเนี่ยค่ะ ก็จะมีประชาสัมพันธ์ตลอดนะคะ คือถ้าทางนี้อาจจะแบบว่าเข้ามาแล้วแบบบางทีอาจจะไม่ได้ยินได้ฟังนะคะ บางทีอาจจะมาจังหวะไม่ตรงกันนะคะ จะมีช่องนั้นแล้วก็จริงๆแล้วอะค่ะ ทุกวันเลยเนี่ยก็จะมีลักษณะของค่ายอะค่ะ ก็คือการย่อยธรรมะหรือการสนทนาธรรมกับสัมมนะนะคะ ช่วงเช้านะคะ ตี 5ถึง6โมงนะคะ ทุกวันก็ดูผ่าน Facebook นั้นได้ค่ะ แล้ววันไหนถ้าสนใจนะคะ เข้าค่ายอุโบสถศีลสักครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะสามารถเข้าไปรับชมทางซูมได้ค่ะ ก็จะมีลิงก์มีอะไรต่างๆค่ะนะคะ ก็ลองไปดูได้ค่ะ